ดูตัวแรกอะไรอ่ะเออไม่เจอแล้ว หูบาดแดนทุบโนที่อะไรเนี่ยได้เล่นไหมเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหแดน3,000กว่าไอ้เหี้ย
โหดไหมอ่ะ
โอ้ยเหี้ยซุปโน
โอ้ซุปโนแรง
กระ 3ขีด
ซุปโนแรง
เอาเหอะ เออไม่ได้หรอก <laughs>
B13
ถ้ามีตังค์ทำ3 ขีดอ่ะเราไม่ชนะมันหรอก
เฮ้ยแต่มันบางนะ
ถ้าเหยียบซุปโนได้อะอาจจะชนะ
โอ้โหแต่มันบาดแดนไง
อ่ะลอง
ปัญหามันจะเจอตัวมันก่อน
แต่บาด damage นะมี
บาดบาดบาดบาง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 
แดนถึกอย่างเดียว
โดดมาแล้วโดดวืด
บาดบางบางเฉียบเลย
ขวาขวาซุปโนอยู่ขวา
แบบหนึ่ง
ใบแล้ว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 
หมูไปเล่นกับโอ้ซุปโนทีเดียว
มีตาย
หมูไปเล่นกับตัวอื่นเลยบาดผมเก็บได้ชุบหน่อย
เดี๋ยวผมโดนอมผม
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนอะไรโอ
ไอ้เหี้ย้
โดนบาด
ซุปโนแรงจัด
แม่ตาย
อ๋อกูโดนลากไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้ยทุบโนเชี่ยหืมเชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเหี้ยตายตาย
ไอ้เหี้ยแรงเหี้ยเลย
คนแรงอ่ะทุบโนคนแรงอ่ะ
เบีย
เดี๋ยวผมชุบผิด
คนแรงอะฮะพี่ ผมอยู่บ้านเลยนะ
ไหนอะ โอ้
อยู่บ้านอยู่บ้าน
กูเบื่อแดนว่ะทำไมมันจับกูจังเลยวะไอ้เหี้ย
มีทางเดินทั้งบ้านเลยมึงเลือกจับได้มึงเต้นสบาย
หาซุปโนไม่
อ๋อเหรอ
ไหนคุณก๊อฟอยู่
ซุปโนแรง
เจอ
ไหนอะ
อยู่บ้านครับ
โอ้อยู่บ่อเรา
อยู่บ้าน
ซุปโนแรง
หลังกูหลัง
บ้าน
บอกไงบอกเพื่อนไม่ได้กวนตีน
กู
อยู่จริง
เอาเรียกว่ามึงกวนส้นตีน
มันมีเด็ก
อยู่จริงเพื่อน
ซุปโนใช้เด็กเหรอ
ฮะ ทำไมตีไม่โดนเหรอเอ้ยผมตีเข้าวะนี่
เฮ้ย
ตีเข้าอยู่แต่ปัญหาคือ
อะไรมึงก็ กูไม่เล่นกับมึงละ
สัตว์ปัญหาคือแม่งหายตัวครับหนึ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ย
เจอละ อุ้ยโดนฟ้าผ่าตาย อุ้ยเจ็บเจ็บกลัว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 
ไม่ได้สาบานอะไรไว้นะผมไม่ได้สาบาน
เบิร์ด
กลัวกลัวกลัว
เอ้ยมันเชนเหรอ
ไม่รู้กูโดนเหี้ยอะไรไม่รู้
เอาไม่ลง
เนี่ยเด็กยังอยู่กับกูมันหายตัวอยู่แถวนี้
เชี่ยบาดมาอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เบิร์ดขึ้นมา
เรโว
ผมจับสไนได้สองตัวมาเร็วๆ
กูวีคสามนะ
มาตีมันเถอะ
กูเจอแล้วเบียร์
อยู่กับผมเนี่ยมันจะ
ใบแล้ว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 
หูโดนแดน โดนแดนครับ
ใบต่อ
7 ล้าน
โอ้ยเฮียหันมาเชนกูทีเดียว
7 ล้าน
โอ้โห
ไม่งั้นต้องเหยียบสองตัว
ฮะ
บาด
วิ
บางนะ
บาทวีคแล้วผมเล่นกับบาทจนวีคแล้ว
เอาสุกโลไม่ลง
ยิงเข้าอยู่นะแต่มันสวนมาคือหายเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
วีคสามนะเบียร์
วิบางวิบาง
20
แต่ผมโดนเจ็บหนึ่งเชี่ยมันจะฆ่าผม วิไปไหนวะอ๋อเจอแล้วโอ้คุณนั่นน่ะนั่นน่ะได้อยู่นะ มา
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดเหลือกี่วิ
ต้องเล่นเหยียบสองอะ
12
เลือดมันเด้งช้าจังวะสัตว์
โอเปอร์โอเปอร์โอเปอร์หลุด
ขอให้แม่งขึ้นมาให้กูได้สาวอ่ะ
เดโวเดโว
เบียร์
ผม
เชี่ยมันขึ้น
หมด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 
ไม่ไปยุ่ง
มาเนี่ยกลาง
เบียร์หมด
กับวง
วงเลย
หมดหมดเบียร์
โอ้ยมันมาเชียมันมาล็อกผมแล้วเนี่ย หมูต้องเล็งไอ้นี่ให้ได้
ใบแล้วใบแล้วคุณก๊อฟใบแล้ว
ถ้าเล็งซุปโนได้
กูตายแล้วเพื่อนไอ้เหี้ย
ยากครับ
นั่น
ใบต่อ
อุ้ยโดนจับ
เบียร์ชุบชุบชุบยิงฟรีได้
มันจะโดนเชนนะเด็ก
โอ้โอ้ โอ้โอ้ยสัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เจอซุปโนเลยวะ
พระบางปะพระบางพระบางปะ
โอเบอร์แล้วโอเปอร์แล้วโอเปอร์ระเบิด
พระบางพระบางพระบาง
เบียร์วิกสี่
ไอ้จังหวะกระทืบปะล่ะ
มันวิสี่เร็วจังวะกูเพิ่งจุบมึงสองสามครั้งเองนะ
เฮ้ยแดน
เออ
ผม
โอเปอร์ เราไม่สามารถเอาพระได้นะเราปิดพระไม่ได้นะ
แดนเอากูเบียร์
พระบางพระบางเฉียบเลย
แล้วทำไงอะ
ต้องลุมอ่ะ
โอ้โดนหลับ ต้องลุมต้องให้เบิร์ดช่วยยิงอ่ะ
รอจังหวะต้องรอจังหวะ
ไอ้เบิร์ดวีคไอ้เบิร์ดเล่นไม่ได้เบิร์ดโดน
วิกสี่
รอก่อนวีก็รอวีก็รอก่อน
เชนทีเดียวตายเลย
เฮียแล้วเฮียแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวแตกของซุปโน
กูใบแล้วหมูกูใบแล้ว
แป๊บนึง
โดนเชี่ยเลยจับรัวๆเลยหนึ่งกี่
ไอ้เหี้ยหมู
โดนแดนดึง
วงวะเนี่ย
ยัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้หมูยังแตกอ่ะ
ไม่แตกโอ้โหแตกอันนี้แตกจริงแดงหมด คือเบิร์ดมึงอยู่ในวงแดงกูมึงยืนได้เหรอวะ
เดโว
โอ้กูไม่ได้ขยับอีก
ขอ
คุณ
แล้ว
ทับจ้าคุณทับคุณทับไปเลยฮะ
ก๊อฟไปเลยคุณก๊อฟไปเลยไปเล่นกับฝั่งนู้นเลย
เดี๋ยวมันจะ
เหยียบ
โอ้โดนหลับ
ไป
คุณก๊อฟตีพระเรื่อยๆก็ได้ครับ
สองวิเบียร์หมดหมด
ไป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 
พระยืนไหนวะอ๋อเจอแล้ว
หมด เบียร์อย่าเพิ่งให้มันโผล่ก่อนให้มันโผล่ก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยโผล่แล้วมันช็อตกูอยู่ หมูจับ
ผลักไม่กลับผลักไม่กลับ
โอ้โหแดนแม่งแบบ
โดนแดนก่อน
แดนมันตามอ่ะ
เดโวนะ
วิกสี่ว่ะแม่งสี่ต่อเลย
นี่คุณแอลยิงแรง
มึงรีไม่หมด
พระกลับ
เฮ้ย
ดิเด
ที่เดิมพระกลับที่เดิม
เชี่ยอยากได้โอเปอร์มากเลยมันตายแล้วเนี่ย
มาไอสัตว์มา
เฮ้ยมันอมผม
แอลแม่ง MVP อ่ะ
กูอมแดนแล้วนะ
มันไม่สนใจพระแล้วเนี่ยมันโอเปอร์ไว้ อยากได้โอเปอร์
ช่วยลุมพระหน่อย
มีแค่ผมกับคุณเนี่ยแหละต้องวิ่งเข้าวงนู้นแล้วแป๊บนึง
มันมาหาผมแล้ว
มาชุบหมู่
ถึงป่ะไม่รู้
สวยหมู
จับไม่ได้โอ้โหแดนตามผมมา
เชี่ยเอ้ยติดไรวะ ทนอม
ไอ้เบิร์ดมึงจะยืนได้กี่วิเนี่ย
เออเดี๋ยวกูเปิดหนีอมตะด้วยแล้วเดี๋ยวติวบอดี้รอเลย
รอ5 วิ5 วิ5 วิ
เดโว อุ้ยจะตาย ใช่
ผมเหยียบอยู่โอเค
โอเค
เอ้า
ไอ้เหี้ยสติลบอดี้เกือบแตกไอ้สัส
คุณแอลเหยียบ
แต่ก็ไม่เท่านั้นผมเหยียบไปสองตัว
ไอ้เห
โอ้เอล
ี้
คุณแอ
ย
ดูเอลยิงเดี๋ยว 20ตัวไอ้เหี้ย
ลยิงหาย ยิงหายอะสองตัวน่ะ โนแบกไม่ไหว
พระบางช่วยกันลุมพระเลย
ถ้าตะกี้ไอ้เบิร์ดไม่
อืม
หมูจับ
steal ไหนเฮียไปแน่นอนชุบไม่ทัน
ไอ้นั่นให้ได้อะ หมูจับไอ
มันเทรนมาแล้วอ่ะเอาพักเอาพัก
ซุปโนให้ได้อะ
อืม
หลังจากนี้มันโฟกัสผมแน่
ใช่ มันเล่นโอ้โหสัตว์เล่นอย่างนี้กูเล่นไงอะเพื่อน
มันไม่เข้ามันไม่ออกมาเลยวะ
ตายเพื่อ
อุ้ยไม่เข้าไปนะตรงนั้นอ่ะ
ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาเฮียผมตายไอ้เฮียหูดีมันอมช่วยชีวิตไอ้สัตว์
ออกมาออกมา
ใบแล้วใบแล้วใบแล้วกูแทงอยู่
โอ้ยเหี้ยพีโออมถูกจังหวะด้วย
หูเชนทีเดียวแตกไอ้สัตว์
ไอสัตว์เอ้ยเกินไปเปล่าวะ
ยิง
เฮ้ยกูโดนแดนดึงยาวๆเลยไอ้เหี้ย
บาดโดดไปละแป๊บนึง สัตว์ตาย เฮ้ยสุดโนไปไหนละ มาดิสัตว์ มาดิเฮียกูรับ
เบิร์ดจะยิงพาทำไม
ที่เดิมใช่ไหม
มึง
ยิงพระเลยยิง
จะยิง
โดนสะท้อนไหมเหรอ
อุ้มพระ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 
เหรอ เขาจะแตก
หลุมหลุมหลุม
อ่ะเบิร์ดโดนสะท้อนอ่ะ
อู้ตาย
โดนแดนดึงไอ้เหี้ยเอ้ย
กูใบ้แล้วหมูกูใบ้ช่วยแล้ว ไอ้ซุปโนหลังมึงเบิร์ด
อุ้ยโดนอมเออคุณแอลมันอมผมอม
โอ้ตายพระตายพระตายพระตาย
แดนดึงอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตายพระตายเอาละไอสัตว์
ตัว เอาแดนดิ
วิกครับ
พระเปิดสลามพระไม่มีชุบพระไม่มีชุบ
โอ้โห
วิกหนึ่งวิกหนึ่ง
แดนแดนแดน
หมูจับหมูจับให้ได้หมูจับให้ได้หมูจับให้อยู่หมูจับให้อยู่
จับอยู่จับอยู่จับอยู่
ใบใบใบ
อุ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยนั่นไอ้เชี่ยนั่นจะตาย
แดนแดนแดน
เออเฮียแม่งวินวอล์กทันไอสัตว์เอ้ย
ผมรับตีนอยู่แบบนึง
โอเปอร์
เอาแดนได้
ลุมแดนมาลุมแดนมา
นี่ตรงผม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 ช็อตไอ้เบิร์ด
เอาแดนก่อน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 
เอา
ไอ้
เอาแดนก่อนเอา
จับพาแล้วเว้ย
หมูจับไอ้หมูจับหมูตรงนี้
แดนก่อนเอาแดนก่อนเอาแดนก่อน
เดี๋ยวเด้
ตรงนี้ตรงกูเลยตรงกูเลย กูใบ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 แล้วกูใบแล้ว
มันวินวอล์กมันวินวอล์กมันวอล์ก
อุ้ยไปเชนไอ้สัตว์แป๊บนึงเด้งเลือดก่อนไอ้เชี่ย
กูใบต่อ
กูไม่ได้ทำอะไรมึงไอ้สัตว์อย่ามายุ่งกับกู
เออจับหมูตรงนี้ไอ้
มันล็อกมัน
เค
ตาย
วินวอล์กมันวินวอล์กมันวิน
ได้แล้วได้แล้ว
มา
วอล์กมันวอล์ก
มัน
สัตว์
เอากูจนได้
จับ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 เฮ้ยแดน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 เกิด
เฮ้ย แล้วนั้นเกิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไล่ตรงนู้นแหละ
เดโวแล้ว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 
โอเคไล่มันมืดอยู่มันมืดอยู่
เดี๋ยวรับเต็มให้เดี๋ยวรับเต็มให้
มันติดแท็บของแอลอยู่
แดนยังสะท้อนอีกเหรอ
โดนเต้น
ไปแล้วไปแล้วหลังไอ้หมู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 
หมูรับไปหมูรับ
ยิงยิงยิง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย
มันล็อก
ยิง
แล้วตายแล้ว
กูมันล็อกกู
ยิงยิง
โอเปอร์แล้วโอเปอร์แล้วโอเปอร์แล้ว
สี่นั้นไปทืบ
โอเค
ทืบ สัตว์หายอีกแล้วมาดิมันจะโอ้โหทั้งถึงเป็นคนแรงไงเห็นปะ
พีโอพีโอกลางวงไว้กลางวงไว้
กลางอยู่กลางอยู่กลางอยู่
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย
กดระฆังแล้ว
อุ้ยเจ็บ มาดิสัตว์ นี่ไงอ้าว
เอ๊ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนะก็ดี
แย่
แรงสัสๆเลย
ได้คลิปปะเนี่ยได้คลิปไหมได้คลิป
ได้คลิปไหมเพื่อน
โคตรแรงไอ้เหี้ยโน
เบียร์กูเห็น damage แล้ว
เออ
มันโม้แล้วมันติด double 9 ล้านกับ15 ล้าน
เออใครยืนก็ยืน